สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ท่านครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยเบียร์อุบลครับ พาพี่น้องมาอยู่ป่าอยู่ดงครับพี่น้อง โอ้ อยู่กับหน้างานสุดโหดครับ โอ้ ลงงานกันนี่ จัดประหลัดบอกครับ งานตีป่าพี่น้อง กับเจ้า 6640 รถเพลาเดียวครับ ถือว่าของมักเพิ่นเลยครับ 6640 นี่ เอามาลงงานป่าครับ นี่แหละประโยชน์ของ 6640 ครับ สุดจัดครับ สุดจัด รถจากเอียกะ รถถือว่าน้ำหนักหลายครับทั้งงาน ตำป่าตำตอดีสบายครับพี่น้อง โอ้ โอ้ ไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ บูไปอย่างเดียวครับ <laughs> โอ้ โหดจัดครับดิ ตัวแรงของเรา โอ้ น้ำมันบ่เปลืองครับ เปลืองแน่แต่รถนะครับ ข้างในก็เป็น F8540 นะครับ ตัวนี้เหมากันไร่ละ 5,000 ครับพี่น้อง โอ้ โอ้ สุดจัดครับ เอ้า โอ้ โหดอยู่ครับ <laughs> ออกเลยครับ สุดจัดครับพี่น้อง โอ้ ป๋าแกโหดจัดครับพี่น้อง ถ้าเป็นคูโบต้าดี ย่านแต่หลังคาแตกพี่น้อง โหดจัดครับ ตำทั้งล่างทั้งเทิงก็ไปหักเคิ่งครับพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้ไปต่อครับ โอ้งานป่าอันตรายหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง ถ้ารถฟอร์ดเขาก็โอเคครับรถฟอร์ดเป็นรถที่ เล็กหลายพี่น้องบ่ค่อยมีไฟเบอร์นะครับ บ่คือคูโบต้าเพิ่น แต่ว่าสภาพ อาจจะไม่สวยเท่าคูโบต้าแต่ว่าเอาเข้าป่าพอดีครับ ผู้ใดฮักรถนี่เอาเข้าบ่ได้เด้พี่น้อง คือจังเมื่อกี้บ่ฮู้ว่าหยังมันจะเหี่ยมาใส่แน่ครับ สายโหดครับ โอ้ <laughs> เอาคันนี้ก็ขายอยู่นะครับดิ ใครสนใจ6640ครับมีครับ โหดจัดจ้านโหดจัดรัสเซียครับคันนี้ โอ้ ระดับอาจารย์ครับพี่น้องปรมาจารย์เพิ่น โอ้ขับรถมาเพิ่นก็บ่ต่ำกว่า20-30 ปีนะ โอ้เข้าไปไกลบ่ได้ครับพี่น้องอันตราย เข้าไปไกลบ่ได้บ่มีทางเข้าไปถ่ายครับข้างใน โอ้โห น่ะๆโอ้อันตรายนะ อ๋อโอ้ โอ้ยเกือบไป <laughs> ต้องมาให้ตีกลับครับ โอ้ใบมีดคมของเพิ่น ต่อบ่ย่านครับพี่น้องโดดใส่อย่างเดียว สายฟอร์ด สายฟอร์ดรู้ๆกันอยู่ครับเผาเดียวลงงานป่านี่ของมักครับพี่น้อง โอ้ โอ้ยพวกแม่งหน่อยแม่งมีหลายครับพี่ เต็มกล่องเลยครับ บ้าพลังสุดๆครับอันนี้ เปลี่ยนจุดกันครับพี่น้อง โอ้ ไม่มีหลายครับพี่น้อง โอ้ เยอะจัดแมลง บ่รู้ว่าไปถ่ายข้างๆยังบ่ได้ครับ ต้องถ้าเพิ่นเปิดป่าออกไปไกลอีกกว่านี้แหน่จักหน่อยครับ มันยังบ่แปนนะครับ พวกง่าไม้มันทับกัน เดี๋ยวย่านมันดีดครับ พุ้นล่ะ โอ้ กาดนาพี่น้อง โอ้ สายโหด งอบ่ <laughs> มื้อหนึ่งก็เบิดน้ำมันบ่หลายเด้อครับพี่น้อง ตำป่านี่ เพราะว่ามันบ่ได้อัดอิหยังมากมายครับ แต่ว่าเปลืองแฮง เปลืองรถแหน่น้อยหนึ่งนะครับ สำหรับคูโบต้านะครับ รถเพิ่น รถไถงามๆ นี่ โอ้ย เสียดายรถ เนี่ย เอามาตำป่า คนฮักรถเดี๋ยวเอามาตำบ่ได้ครับพี่น้อง สิโตนนะครับ โอ้ แมงมี่พี่น้อง เต็มไอ้เนี่ย เอา ขยับเข้าไปสักนิดหนึ่งครับ ด้านใน จักสิไปถ่ายจังใด โอ้ จะนาฮักเลยพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเปลี่ยนทางกัน โอ้ ยังมีหลาย เอา คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ